เฮ้ยเพื่อนรู้ป่ะว่าขนมเนี้ยโซเดียมสองร้อยห้าสิบเลยนะ
โอ
เฮ้ย้
กินน้ำอัดลม
อะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหมเพื่อน
โอ้
เฮ้ย
งั้น
น้ำอารมณ์นี่หว่า
เฮ้ย
ขอกินได้ดิเพื่อน
จัดเลยเพื่อน
ฮะนายจะกินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย นายบอกว่าจะลดหน้าลงไม่ใช่เหรอสัญญากับเราแล้วนี่นายกินเยอะแล้วนะช่วงเนี้ยโอ้ลดได้แล้วนะ
เฮ้ยอะไรของพวกมันวะ
นะลมอ่ะกินเยอะไม่ดีนะ นายอยากเป็นเหมือนพ่อเราเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนพูดถึงแล้วเชียว
น้ำลมอ่ะเสี่ยงทำให้น้ำตาลสูงนะ
น้ำตาลสูง อืม
พัง
ฮาชิว
เราจะบอกข้อเสียของน้ำอัดลมนะหนึ่งเนี่ยเสี่ยงต่อโรคหัวใจเลยนะ
เฮ้ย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 รู้สึกเจ็บหน้าอกเอ้ยเอ้ยเจ็บหัวใจเอ้ยเอ้ยเจ็บจังเลย
สองทำให้ฟันผุได้เลยนะ
เฮ้ยมาเซลฟี่กันเอ้ยฟันผุแล้วอ่ะ
สามกระดูกพรุน
เอ้ยมากวาดขยะหน้าบ้านเอ้ยมากวาดขยะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหลังจังโอ้ยโอ้ยกระดูกน่าจะพรุนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ย
และสี่ท้องอืด
โอ้ยปวดท้องจังเลยโอ้ยปวดปวดท้องอืด
และเป็นโรคอ้วนได้ เพื่อนเราหันมันดื่มน้ำเปล่าดีกว่าไหมเพื่อน
ใช่แล้วเพื่อนน้ำเปล่านี่แหละว่าอร่อยที่สุดละ
เนี่ย เออดีต่อสุขภาพด้วย
เออใช่แล้วเพื่อน
โอ้สดชื่นมากเลยเพื่อนที่สำคัญกว่านั้นก็คือการเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพไงเพื่อน
โอ้
เฮ้ยพวกนั้นกำลังคุยเรื่องสุขภาพกันเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อน
น้าอัดลมมึงนี่อร่อย
โซเดียมคืออะไรอ่ะ
โซเดียมก็คือเอ๊ะ
ที่สุดแล้ว
ใครวะ
พี่เป็นใครเนี่ย
เฮ้ย หยุดกินได้แล้ว ตามพี่มา
เฮ้ยพี่พี่จะดึงไปไหนอ่ะเฮ้ยไม่นะ
เฮ้ย พวกมันไปไหนอะ
เออไม่รู้เหมือนกันตามไปปะ
ตามไหม
ปะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ยมามาทุกคนมามา
อะไร
ทำไรอ่ะ
มาทำไมอ่ะ
เออน่า
ทำไร เฮ้ยอากาศไม่ร้อน
เออว่ะร้อน
โอเคนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยพ่ออะไรมา
ฮะ ฮะมาทำไมเนี่ย
พ่อนั่นไง
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ย
เอา
ใครวะ
มาทำไมเนี่ย
พ่อเอา
เฮ้ยไอ้ลุงคนนี้มาจากไหนอ่ะ
พร้อมแล้วทุกคนท่าแรกนะ
เฮ้ยหยุดก่อนดีกว่าน้าอัดลม
เปลี่ยนท่านะทุกคน
ได้เลย
เว้ยไปไป let's go อ้ออ้อ
เฮ้ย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 
มา มาเฮียเฮียเฮีย
One two three four.